อ้าวบอกเป่าเป่าแล้ว
ป๊าป๊าเร็ว
อ้าวร้องเพลงแล้ว
Little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap.
อ้าว
Point your finger up,
Put your finger อ๋อร้องด้วยร้องด้วยเออ
on your chin.
Change อ้าวร้องเร็วอ้าปากร้องเร็วอ้าว
One little finger, one little
โอ้ร้องด้วยร้องด้วย
little finger,
เอาปั๊บจับอ้าวเร็วเร็วเป่าเป่าเร็วพี่ดีบอกเร็ว บอกน้องร้องเพลง
Put it on your arm, arm.
Arm โอเคอ่าเก่งมากสอนน้องร้องเพลงค่ะ
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap.
อ้าวเป่าเป่าร้องค่ะ Put your finger down.
Put it on your leg.
ดีจังเลยค่ะแม่มันสนุกจังเลยค่ะ เอ้าคุณทำไมกลายเป็นเต้นล่ะ นี่นะอย่าเนี่ยนี่นะเอออันนี้ดี no ไหน no no ทำไงคะ no no เป่าเป่า no no ทำไง no no ทำไง no no ไหน no no สิ no no สิ no no สิ no no
ตั้งไข่ล้ม
เออ ได้แล้ว
ต้มไข่ อ่ะมันล้มตอนเขาก็ต้มแล้วเอามา
มันคงขำหน้าแกจริงๆ ขนาดฉันยังขำเลย
อ่ะแม่ก็
เป่าเป่าเป่า
อ้าวแบงค์หน้าตาตลกว่ะใช่ป่ะมันคงชอบอ่ะ
ใช่
สิจับมือให้เลยอ่ะมีความตลก
คงแบบทำหน้า
มีชี้นิ้วด้วยนะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ นี่